ส่งงานครับ Civic FD คันนี้เกียร์ธรรมดานะฮะ ท่อซิ่งทั้งเส้นมีเฮดซิ่งล้อ 18 หัวฉีด K20 นะฮะ คันนี้จูนน้ำมัน E20 นะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซิน สายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะจ๊ะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ speed test นะฮะ FD เกียร์ธรรมดานะฮะ คลัตช์กุ้งกิ้ง นะครับ คลัตช์ BRC อย่างดีดนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวมาดู speed test กันหัวฉีด K20 คันนี้ปรับจูนได้เรียบร้อยแล้ว คนละทรงแน่นอน นะฮะ ขามาอย่างท่วม ขากลับอย่างพิ้วนะ เปิดแอร์ตาม step ผมนะครับ เดี๋ยวรอรถเขาแป๊บนึง เห็นไกลๆเขาขับช้าด้วย ออกไม่เต็มนะครับ เดี๋ยวดับ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Civic FD เกียร์ MT เกียร์ธรรมดา นะฮะ น้ำมัน E20 แล้วก็เป็นหัวฉีด K20 ลองดูครับ เหมือนกันไหม <laughs> โอเค พี่จูนคันละ3,500 บาทนะครับ หน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะครับ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7ที่ถ่ายคลิปเนี่ยครับ ที่คลอง7ให้บริการแต่จูนอย่างเดียวนะฮะ service ไม่รับนะครับรวมถึงจูนนอกสถานที่ก็บวกค่าเดินทาง แล้วก็ติดตามได้ทั้ง 4 ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok นะครับ พิมพ์ P-Tuned Remap Honda เจอทั้ง 4 ช่องทางเลยนะครับ แล้วก็ทั้ง 4 ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะจ๊ะ โอเค ก็ส่งงานฮะ ขอบคุณครับ